แอบมองดูเธอตั้งแต่เช้า ตกเย็นก็เอามานั่งฝัน ไม่เคยพูดคุยไม่เคยพบกัน ต้องมีสักวันที่ฉันจะกล้าเข้าไปทักทายอยากเดินดุมๆเข้าไปหา อยากมีเวลาตอนสายๆแต่มันไม่รู้จะไปตอนไหน อยู่ในกองร้อยทหารต้องฝึกกันทุกวัน แอบมองดูเธออยู่มันก็เห็นเต็มตาเมื่อไรนะเราจะได้คบกัน ฝึกหนักแต่เช้าจนสายจนบ่ายจนเย็นทุกวันไม่มีเวลาจะหยุดจะพักจะไปพบเจอจะฝึกหนักแค่ไหนฉันก็พร้อมจะไม่บ่น จะอดจะทนเพื่อให้ได้ครองหัวใจเธอก็เธอเธอคนนี้คนที่ทำทำให้ฉันหลงละเมอพรุ่งนี้จะแอบไปเจอตอนเที่ยงตรง พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
ท่านผบครับอะไรครับคือความไม่พร้อม
โหนบาสามสิบครั้งปฏิบัติ
ยี่สิบแปดโอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋า
จะเอาทั้งวัวเสือม้า
ไม่เอาเสือธรรมดานะเอาเป็นขั้นถึงพระยาเสือ
นี่จ่าเท่งมันคงสั่งพานบุญไปหาสัตว์ป่า
เรียกเฮ้ยผู้จัดการดาวผู้จัดการดาวเป็นจ่าเท่ง
อยู่เฉย
คุณถูกจับข้อหาลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
เรามาเลือกสีเดียวกันนะครับผม
หนึ่งสองสามไป
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ผัดไทยเกี๊ยวกรอบปลาหมึกชุบแป้งทอดหอยลายผัดฉากุ้งแช่น้ำปลาต้มข่าปลาสลิดข้าวเปล่าสามจานชามะนาวหนึ่งแก้วทั้งหมดนี้ของโบคนเดียวค่ะ
จบ โอ้โห เออแป๊บหนึ่งครับ เมนูแรกคืออะไรครับ
อ้าวเมื่อกี้จดไม่ทันเหรอคะ
ไม่ทันจริงๆครับมัวแต่กดลูกกิ้ง
เอ๊ะ เข้มแข็ง เป็นทหารต้องอดทน มันต้องชนะใจตัวเองบ้าง ไปเรื่อยดิ ถูกต้อง อย่าไปท้อแท้ ขึ้นไป ขึ้นไป
การออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเข้าใจหรือเปล่าฮะคุณจะได้ firm firm ดูอย่างจ่ายอดเป็นตัวอย่างเห็นไหมชอบออกกำลังกายเมื่อตอนเช้าเนี่ยหยิบเสื้อผ้ามาใส่ ใส่ไม่ได้สักตัวเลย
เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยร่างกายมันจะ firm เสื้อหลวมใช่ไหมจ่ายอด
ฝนตกเสื้อผ้าเปียก
เงียบจิบทั้งกองพัน อะไรอ่ะคนหนึ่งไม่ถึงสิบทีอ่ะ เฮ้ย
ครับผบ
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ แค่โหนบาสิบทีอ่ะทำไม่ถึงนี่มันจะแข็งแรงได้ไงอ่ะ ออกวิ่งรอบกองร้อยยี่สิบรอบปฏิบัติ
ครับผม
โอ้เล็บเปิดแล้วมึงกูเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้จ่าเท่งรู้สึกว่าจะเข้มงวดการฝึกทหารเป็นพิเศษนะ
ครับ
แม่ผมว่านะจ่าเท่งคงอยากจะลบปมด้อยตัวเองมากกว่าครับท่านผบ
อ้าว จ่านงพูดอะไรคิดมั่งเฮ้ย เออพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ปากมาเปื้อนรองเท้าเพื่อนหรอก
อ้าวจ่าเท่งเฮ้ยนี่เพื่อนนะเนี่ยล้อเล่นนิดๆหน่อยๆแม้ทำเป็นฟุ้งฟิ้งอย่ามโนไม่เอา
ก็พูดอย่างนี้นะฮะไม่คิดว่าเพื่อนจะเสียใจเฮ้ย
อ่าแล้วพูดอย่างนี้ไม่คิดว่าฉันจะเสียใจอ่ะจ่าเท่งฮะไอ้ที่ฉันพูดอ่ะฉันเป็นห่วงแกจ่าเท่งรู้เปล่าเห็นแกเครียดๆฉันก็เลยเอามุกตลกมาสอดแทรกจะได้หายเครียด
แล้วเพื่อน
รู้เลยว่าแกน่ะ ไม่ได้ไปฝึกอะไรนะไอ้ Crocodile Ranger แกเสียใจใช่ไหม
ไม่ได้เสียใจแหละแต่พูดแล้วเพื่อนตลกหรือเปล่า
เอ้าก็คลายเครียดไง
ฮะ สักฝุ่นไหม สักฝุ่นไหม
โอ้ยฉัน ไม่เป็นภูมิแพ้ไม่เอาดีกว่า
เออเอา
เฮ้ยนี่
เอาแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้แล้วพอได้แล้วผมเข้าใจคุณนะจ่าเท่ง แต่ว่าผมก็ต้องพิจารณาในฐานะของผู้บังคับบัญชา ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะได้รับการฝึก กับหน่วยรบพิเศษ
ท่านผบครับอะไรครับคือความไม่พร้อม ช่วยบอกให้ชัดเจนเลยครับมันไม่พร้อมตรงไหนครับ
โอ้โห นี่จ่าเท่ง นี่ยังไม่เข้าใจเนี่ยท่านผบพูดเนี่ยตาย
ต้องการความชัดเจนใช่ไหม
ครับผม
โหนบาสามสิบครั้งปฏิบัติ
ครับผม
โอ้นั่นกล้ามหรือเนื้องอกอ่ะ ถามดู
กรุบ กรุบ
โอ้โห
กรุบ
โอ้โห เกินสองก็ถือว่าเก่ง
ยี่สิบ ยับไป ยี่สิบแปด โอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋า
เห็นความชัดเจนหรือยังจ่าเท่ง
น่าอายจริงๆ
โอ้ยตาย
เอ
ตายตายตาย
อ ชีวิตแกนี่บอกให้นะจ่าเท่งนะถือถุงโอเลี้ยงไม่ได้หรอก ร่วง มึงไม่มีแรงอ่ะ ก็แกห่วยแบบนี้ไงจ่าเท่งผบเขาถึงไม่ส่งแกไปฝึกไง ชีวิตไม่มีโอกาสได้กินปลาหรอก
เพราะอะไรครับผมคืออะไรวะ
คิดกลับไปคิด
โอ้แทนที่คืนนี้กูจะนอนปวดแขนต้องมาลองคิดเรื่องมันนี้อีก ชีวิตนี้ไม่ได้กินปลาอะไรของมันวะ
เอ้า ทำไมคุณมากินข้าวคนเดียวอ่ะ
ก็หมอคิมเขาติดตรวจคนไข้อยู่เนี่ยส่วนสมหญิงก็ติดเข้าเวรเหมือนกัน
อืม งั้นผมนั่งด้วยคนนะ
อ๋ออืมนั่งดิ
แล้วคุณกินอะไรอยู่เนี่ยดูไม่อยากจะกลืนเลยอะ
สลัดผักรวมน้ำใสแล้วก็ พะโล้ขาหมูมโน
เนี่ยนะขาหมูไม่เห็นจะมีขาหมูเลยมีแต่เต้าหู้กับไข่เนี่ย
ก็ฉันบอกนายแล้วไงว่าขาหมูมโนอ่ะแล้วมันจะมีขาหมูได้ไงจริงไหม
นี่คุณ ถ้าคุณอยากกินขาหมูทำไมคุณไม่สั่งขาหมูอ่ะ
ก็ฉันลดน้ำหนักอยู่น่ะฉันก็เลยไม่อยากกินขาหมูก็เลยสั่งแค่เต้าหู้กับไข่มาแก้ขัดก่อนอะ
อืม ถามจริงกับคุณ มันไม่ดูยุ่งยากไปกว่าชีวิตอะทำแบบเนี้ย
คนอย่างนายนะไม่มีทางเข้าใจหรอก
อ้าวอุ้ยตายแล้วสวัสดีครับบอดินปืนครับคนหน้าตาดีแห่งหมู่บ้านกระสุนดินดำของผมครับผมอุ้ยตายอันนี้มาเองหรือท่านผบใช้มาครับถ้ามาเองนี่จะทานที่นี่ว่าจะห่อกลับครับทางร้านของเรานะครับมีบริการห่อกลับนะครับส่งถึงที่ภายในสิบนาทีขอให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ไม่ว่าจะเป็นสนามฝึกเป็นห้องพักเป็นผบเราสามารถจัดส่งให้ได้ถึงที่นะครับแต่ถ้าเกิดคลาดเวลาจากนั้นนะครับเราก็ยอมเสียครับ ไม่คิดเบรกผมบ้างเหรอครับ
เห็นคุณจรพูดแบบ ให้รายละเอียดเยอะมากผมก็อยากฟังต่อครับ
เออ
คือผมมาคนเดียวครับแล้วก็ไม่ได้มาสั่งกลับหรือว่าอะไรด้วยครับก็มากินคนเดียวครับแล้วก็
มากินคนเดียว
หวังว่าคงไม่ต้องล้างจานด้วยเนาะ
ไม่ต้องครับคือทางร้านของเรานะครับมีบริการล้างจานฟรีให้อยู่แล้วครับลูกค้าไม่ต้องล้างครับผม
อืม
ว่าแต่ว่าจะทานอะไรเอ่ยบอกผมมาเลยครับผม ทำไมต้องยิ้มเจ้าเล่ห์ด้วยครับผมสั่งมาเลยครับ
เอ่อผมขอเป็น พะโล้ขาหมูครับ
พะโล้ขาหมูอุ้ยตายแล้วไม่ออกนานเลยครับ
ขาหมูเนี่ยผมขอแบบหนังมันๆเยิ้มๆใหญ่ๆเลยนะครับ
ต้องการมันนี่ผมต้องคากิดีไหมครับ
โอ้ประมาณนั้นเลยครับได้
มันทั้งดุ้นเลยครับผมจัดไปครับ
ได้ครับแล้วก็ขอเอ่อไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
ราดพริก
ราดพริก
ใช่ใส่มะนาวด้วยนะครับ
ไข่ปลาหมึกราดพริกใส่มะนาว
ใช่ครับ
คุณกินได้เหรอครับ
กินได้นะครับก็เป็นปลาหมึกยำครับปลาหมึกยำรู้จักไหมครับไข่ปลาหมึกยำอ่ะฮะ
ปลาหมึกยำรู้จักครับแล้วต้องราดพริกด้วยไหมฮะ
ราดพริกด้วยครับใส่มะนาวด้วยใช่ครับเอาแซ่บๆเลยนะครับ
แล้วก็บีบมะนาว เน้นตรงไข่
ใช่ครับเน้นตรงนั้นครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ขอเป็นข้าวราด
โอ้โห
อะไรนะ
กะเพราตับ
ที่มันจะเป็นกะเพราอ้ายรู้ได้ไงเนี่ยโหกะเพราตับครับ
ผมรู้ฮะเพราะว่ามันลิงก์กับไอ้ตรงนี้พอดีครับปลาหมึกกับ
อ่า
ตับเข้ากันมากเลยครับคอเลสเตอรอล
ใช่ครับข้าวราดกะเพราตับขอแบบนุ่มๆเลยนะครับโห
อือฮึ ข้างในยังฉ่ำๆอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอ้ยไข่ต้องมีไข่ด้วยนะครับเป็นไข่เยิ้มๆครับไข่แดงเยิ้มๆครับ
เขาเรียกว่าไข่ยางมะตูมครับผม
ใช่ครับนั่นแหละครับ
กินอย่างนี้จริงๆเหรอครับ
กินอย่างนี้ครับทุกอย่างดูน่ากินไปหมดเลยเนาะ
งั้นรอสักครู่นะครับไข่เยิ้มๆขาหมูมันเยอะๆ
ไปได้แล้วค่ะคุณกระจร
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ครับผมถูกต้องฮะ
ดินปืน
หืม
นายสั่งเงี้ยคิดจะแกล้งกันใช่ไหม
เปล่าไม่ได้แกล้งคุณผมก็สั่งของผม ผมก็กินแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณทนไม่ไหวก็กินด้วยกันแล้วกันเนาะ
ไม่มีทางอ่ะคนอย่างฉันตั้งใจทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จ
โห ขาหมูนี่มันพรึบ เยิ้มด้วย อืม หอมอ่ะ กลิ่นเครื่องเทศนี่เข้าเนื้อเลยอ่ะ ส่วนไข่ปลาหมึกก็โอ้ยนุ่ม อืม อืมแซ่บเวอร์ ตับก็นุ่มอ่ะดูดิทุกอย่างน่ากินหมดเลยอ่ะ
ดินปืน
หืม
นายเล่นแบบเนี้ยฉันไม่สนุกด้วยหรอกนะ
อย่ามาโหยคุณถ้าคุณอยากกินนะคุณก็กินไปเลยอ้วนนิดหน่อยหมอคิมก็ดูไม่รู้หรอก
ถึงหมอคิมเขาดูไม่ออกแต่ถ้าเกิดผลตรวจออกมามันก็ฟ้องอยู่ดีแหละ
นี่ถึงขั้นตรวจร่างกายเลยเหรอคุณจริงจังไปป่ะเนี่ย
ก็ใช่นะสิเพราะว่าหมอคิมเนี่ยเขาเป็นห่วงสุขภาพฉันมาก
แล้วหมอคิมห่วงสุขภาพคุณแล้วเขาห่วงสุขภาพจิตคุณไหม เอางี้แล้วกันพรุ่งนี้จะมีนายทหารโภชนาการมาที่ค่ายผมลองให้คุณปรึกษาเขาดูดีไหมเผื่อคุณจะมีวิธีลดน้ำหนักที่ไม่ต้องทรมานร่างกายแบบนี้และสุขภาพจิตดีด้วยอ่ะ หืม แต่ว่า ไข่ปลาหมึกอร่อยจริงๆนะ อืม
ไอ้จาโนเรเนี่ย มันชักจะหนักข้อเขาทุกวันแล้ว ใช่ไหมจ้าน้องเอ๋
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เห็นทีต้องเอาคืนบ้างแล้วล่ะ
อืม
ถ้าพี่ได้มีโอกาสเป็นหน่วยรบพิเศษของคนไดเรนเจอร์ ฝันของพี่อ่ะจะเป็นจริง
ไม่จริงอ่ะ ตกตรงนี้มาสามรอบแล้วเนี่ย
น้องเอ๋นี่พี่พูดน้องเอ๋ไม่สนใจพี่เลยเหรอ
คะ เออ
พี่ถามจริงเลยไอ้คุกกี้รันเนี่ยมันดีพี่ตรงไหน
โอ้ ไม่ได้ คุกกี้รันเหรอคะเพียบเลยค่ะเพราะว่าคุกกี้รันซีซั่นสองนะคะมีทั้งฉากใหม่ตัวละครใหม่แถมอัปเกรดเลเวลได้สูงขึ้นนะคะ วิ่งสนุกขึ้นด้วยอ่ะ อุ้ย
เอนี่น้องเอจ๊ะ ถ้าพี่เป็นหน่วยฝึกรบพิเศษคอกคอเรนเจอร์แล้วก็จะต้องเป็นหมวดเท่งถึงวันนั้นแล้วก็จะมาสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะยอมพี่ไหมเนาะ
วิ ยอมสิคะ ได้เป็นถึงคุณนายคอกโคไดเรนเจอร์สุดเท่ แถมยังอนาคตไกล เป็นใครใครก็ต้องตกลงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอมัดจำด้วยการหอมสักครึ่งหนึ่งได้ไหม ถ้าสำเร็จแล้วก็ จะมาหอมอีกครึ่งหนึ่งตอนเข้าเรือนหอ
เดี๋ยวนะคะ แล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะคะ
ไม่สำเร็จพี่ก็มาหอมคืนไง นะเพื่อความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายใช่ไหมจ๊ะ อืม
โอ้ นึกออกแล้วถ้าโทรศัพท์ทิ้งไว้บนห้องโอ้โหตายแล้ว แบตจะเกินล้นไปไหมเนี่ย
โทรศัพท์อยู่นี่ มีสองเครื่องเหรอ รู้ทันรู้ทัน
สวัสดีครับจ่าเท่ง
อ้าวสวัสดีพานบุญ
ครับ
เป็นไงเดี๋ยวนี้เข้าป่าบ่อยป่ะ
เรื่อยๆครับ
เหรอ ดีดีดี
จะดึงทำไมล่ะครับจ่าโหน่ง ไหนบอกว่าหิวข้าวไม่ใช่เหรอครับจ่าโหน่ง
เฮ้ย ยศ จ่าเท่งมันคุยกับใครวะ
เฮ้ย นั่นมันนายพรานบุญนี่นะ พรานล่าสัตว์ที่เราเคยไปตามจับตัวได้ในป่าเมื่อสามเดือนก่อนนะจ่าโหน่ง
อืมเอ๊ะนั่นมันเรียกพรานบุญมาทำอะไรวะ
หามาให้ครบนะ
โอ้โห จะเอาทั้งวัวเสือม้าพังพรเลยนะครับ
อืม ก็ใช่อะดิ เสือนี่นะ ไม่ได้เอาเสือธรรมดานะ เอาเป็นขั้นถึงพระยาเสือ
และพังพรเอาตัวผู้หรือตัวเมียครับ
พังพรเนี่ยเขาบอกว่าตัวผู้จะดีกว่าตัวเมียเยอะ ฉันแล้วเอาเป็นตัวผู้แล้วกันหาได้ไหม
สบายมากครับจ่าเท่ง
โอเคพรุ่งนี้เจอร้านข้าวต้มนะ อย่าให้ใครรู้นะ
ครับผม
ไปรีบไปแหละ
จ่าโหน่ง เขาคุยอะไรกันครับเนี่ย มีทั้งวัว พญาเสือม้าพังพร จะบอกได้ว่าจ่าเท่งอ่ะเขาจะเปิดสวนสัตว์อ่ะ
จะบ้าหรือจ่ายศ นี่จ่าเท่งมันคงสั่งพรานบุญไปหาสัตว์ป่า สัตว์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
จ่าโหน่ง กูเข้าไปจับกุมเลยสิครับ
ใจเย็น งานนี้มันต้องถอนรากถอนโคน <laughs> จ่าเท่ง แก เจอฉันแน่ ไปไปกินร้านอื่นกินร้านอื่น
โบเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าทหารเนี่ยก็มีฝ่ายโภชนาการเหมือนกัน
ต้องมีสิครับไม่งั้นใครจะดูแลเรื่องอาหารของทหารทั้งกองทัพนะครับ
อืม
ใช่ผู้พันนพพรเนี่ยเขาดูแลเรื่องอาหารการกินของทหารในค่ายไม่เห็นเราทุกคนดูหุ่นดีหมดไม่มีใครลงพุงเลย
ยกเว้นจ่าโหน่งอยู่คนนึงแหละครับแกดื้อไปนิดนึงผมพยายามตื้อมาหลายปีแล้ว
อืม
คนเราเนี่ยต้องดูแลสุขภาพนะครับยิ่งเกิดเป็นทหารด้วยมีหน้าที่ต้องดูแลคนอื่น
อืม จริงค่ะ
อืม อ้าว ท่านผบ.มาแล้วนะครับ
อ้าวว่าไง คุณพรนพรสบายดีนะ
สบายดีครับท่านรถใหม่แล้วครับผบ.
ชอบใช่ไหมไอ้นี่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะประหยัดด้วยนั่งสบายระบบความปลอดภัยนี่ชั้นหนึ่งเลย อ้าวหมอโบ
<laughs> สวัสดีค่ะ
มีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า
อ๋อ เออเปล่าค่ะ
อ๋อคือหมอโบเขาอยากลดน้ำหนักแบบไม่ต้องอดอาหารครับเขาเลยมาปรึกษาผู้พันนพพรครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเอางั้นตามสบายนะเดี๋ยวผมไปเคลียร์งานก่อนนะ
ครับ
ค่ะ แล้วตกลงนี่ ทำได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้หรอกครับ ล้อเล่นครับก็ผมดูจากหมอโบแล้วก็ไม่ได้อ้วนนี่ครับ
ก็แต่หมอคิมเอ่อคือแฟนโบค่ะเขาอยากให้โบผอมกว่านี้อีกนิดนึงโบก็เลยอดอาหารค่ะแต่ว่าพออดอาหารรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ผู้พันพอมีวิธีอื่นไหมคะ
มีสิครับง่ายนิดเดียวเพราะว่าวิธีของผมอะ เน้นเรื่องจิตใจครับ ผมเชื่อว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรแล้วมีความสุข ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วทุกอย่างก็จะสามารถแก้ไขได้ครับ
โห ดีจังเลยค่ะงั้นต้องเริ่มยังไงบ้างคะเนี่ย
ไม่ยากเลยครับผมมีแค่สองขั้นตอนเท่านั้นครับขั้นตอนแรกนะครับ หมอโบอยากทานอะไร ทานให้หมดเลยครับ แต่ว่าต้องจดบันทึกรายการที่หมอโบทานและเอามาให้ผมดูพรุ่งนี้นะครับแล้วผมจะบอกขั้นตอนที่สองครับ
โอ้โห ดีจังเลยค่ะทั้งง่ายแล้วก็ดีขนาดนี้ต้องมีความสุขแน่ๆค่ะ
จานง
ผมกันเป็นผบ
แน่ใจนะจานง ว่าจ่าเท่งลักลอบค้าสัตว์ป่าจริงๆ
โอ้ท่านผบผมได้ยินมาเต็มสองหูไก่ยอดถามมันดูสิครับผบครับมันคือเรื่องจริงทั้งนั้นเลยนะฮะ มีทั้งวัวกระทิงเสือ ม้าไม่ได้พังพรยังมีเลย จ่าเท่งโหดร้ายมากท่านผบเดี๋ยวไอ้จ่ายอดนี่ก็ความแตกแล้วเสียงดังอย่างนั้น
โอ้ ถ้าจ่าเท่งทำผิดจริงๆ โทษครั้งนี้ถึงขั้นไล่ออกแน่
โอ้โห แม่ตรงเวลาเป๊ะแล้วพานบุญ
ครับผม
ครบไหม
เรียบร้อยครับจ่ามีทั้งวัวเสือม้า พังพรตัวผู้ตัวเมีย
เหรอ
หมูเสือยังสดๆอยู่เลยนะครับ
เฮ้ยต้องให้ได้อย่างนี้ดิเออสั่งอะไรกินเลย
พัชรีมีอะไรกินบ้างอ่ะ
นั่นคือหลักฐานทั้งหมดเลยนะครับ
จัดมาสักที่
ทางนั้นก็ บุกจับเลย
ไปเวียเวียผู้จัดการดาวผู้จัดการดาวเป็น
ไป จ่าเท่ง
อยู่เฉย
คุณถูกจับข้อหาลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
เอ๊ะ ท่านผบครับ
อะไร
มีอะไรค่อยๆคุยครับผมเรามาเลือดสีเดียวกันนะครับผม
โอ้โห จ่าเท่งนี่แกทำผิดขนาดนี้แกยังแก้ตัวอีกเหรอวะฮะ
ผิดอะไรอ่ะ
คราวนี้แกไม่ไม่รอดไงคราวนี้แกไม่รอดไง
เรียบร้อยครับท่านผบ
จ่าเท่ง ผมผิดหวังในตัวคุณมากนะ ค่ายของเราเนี่ย รณรงค์ห้ามค้าสัตว์ป่าโดยตลอดแต่คุณกลับทำซะเองมิหนำซ้ำคุณยังร่วมสมรู้ร่วมคิดกับคนที่คุณเคยจับมาก่อนด้วย
โอ้ท่านผบครับผมจะทำอะไรผมผมอยากให้ผบรู้ความจริงว่ามันคืออะไรครับผม
ความจริงเหรอความจริงเหรอ
หักกับกูเนี่ย
อยากแก้ตัว
จายอส
ครับผบ
เปิดหลักฐานดูสิ
ผู้จัดการดาวแม่ผู้จัดการดาว
ฐานมันก็บอกอยู่แล้ว เปิดจายศ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
เทเลย
มับมับมับ
เฮ้ยกระบุงกระบุง เฮ้ย
ไหน ไหนเนื้อวัวเนื้อม้า พังพรตัวผู้ตัวเมียอยู่ไหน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 
ไอ้จ่าเท่ง นี่แกเอาพวกเนื้อสัตว์ไปซ่อนไว้ไหนเนื้อสัตว์ฮะซ่อนไว้ไหน
เนื้อสัตว์แต่ฉันก็อยู่ตรงนี้ไงจะไม่ไปไหนเนี่ย
นี่
เอ้ยอะไรใจเย็นจนุ ท่านผบครับเข้าใจผิดกันแล้วครับผมไอ้เนื้อกระทิงเนื้อม้าเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อเสือเสืออะไรเนี่ย มันไม่ใช่สัตว์ป่านะครับ มันเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย ที่ผมอยากได้ผมก็สั่งความบุญไปเอามา ผิดกฎหมายตรงไหนแล้วครับผม
ใช่ครับท่านมีทั้งวัวเถลิงม้ากระทืบโลพญาเสือโคร่ง
เออ
หูเสือที่ผมบอกว่าสดๆนี่ไงครับยังเขียวอยู่เลย เสลดพังพร ตัวผู้ตัวเมีย สมุนไพรไทยบำรุงร่างกายทั้งนั้นนี่ไงครับดูครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าพรานบุญเมื่อก่อนเคยค้าสัตว์ป่า แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล้ว นี่เขามาค้าสมุนไพรนะครับมันผิดตรงไหนครับท่านผบ ผมอายเขาครับเนี่ย คนมองดูผมอายเขา
งั้นเอาเอางี้เอางี้ ขอโทษขอโทษนะขอโทษนะขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษเหรอครับแล้วที่จันโหน่งพบซ้อมผมแล้วครับ
จานงกับจายอสโทษฐานที่ทำงานไม่รอบคอบกลับไปที่ค่ายวิ่งสองร้อยรอบรอบค่ายปฏิบัติ
บอกครับ คือผมขออนุญาตท่านแป๊บเดียวครับเคลียร์อาจารย์โหน่งแป๊บเดียวครับท่าน ในบรรยากาศตลาดน่ามองมากเลยครับ
อ๋อเอาสิ
ครับครับผมอ่า เรียบร้อยครับท่านครับครับผม
ดีมากดีมากอ่ะ จ่าเหนียวจ่าหนืด คุมตัวจ่านองกับจ่ายอสกลับไปที่ค่ายเดี๋ยวนี้ ไป
นี่ไงผู้พันนพร
ผู้พันครับอันนี้หมอคิมเป็นแฟนของหมอจีโบครับนั่นสมหญิงครับเป็นพยาบาลอยู่ที่ค่ายกระสุนดินดำครับ
ไม่ได้เป็นแฟนใครด้วยนะคะโสดสนิทเลยค่ะ
ครับแต่ผมมีแฟนแล้วครับมีลูกหนึ่งด้วยครับ
มีลูกหนึ่งด้วย
หนึ่งสองสามไป
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ผัดไทยเกี๊ยวกรอบปลาหมึกชุบแป้งทอดหอยลายผัดฉากุ้งแช่น้ำปลาต้มข่าปลาสลิดข้าวเปล่าสามจานชามะนาวหนึ่งแก้วทั้งหมดนี้ของโบคนเดียวค่ะ
จบ โอ้โห เอ๊ะแป๊บหนึ่งครับ เมนูแรกคืออะไรครับ
อ๋อเมื่อกี้จดไม่ทันเหรอคะ
ไม่ทันจริงๆครับมัวแต่กดลูกกิ้ง
ไอ้ขวดนี้ฉันขอซื้อห้าร้อยแล้วกันเฮ้ย
มันจะดีหรือจ่าโอ้โหกับข้าวมื้อนี้จ่าก็เลี้ยงผมเต็มที่อยู่แล้วถ้าผมรับเงินกับจ่านี่มันก็ดูไม่ดีนะ
ขอบใจขอบใจกันนะ
เฮ้ยยศกำลังจะกัดลิ้นแล้วเอามือแหกปากแล้วเร็ว ไม่น่าเจอกูเลย ทหาร
จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง